ไปค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้เห็ดยังขึ้นอยู่ไหมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไร่แล้วจะบอกว่าวันนี้ฝนตกหนักมากค่ะทุกคนโอ้โหคือวันนี้น้องมาแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนแบบนี้นะคะไปเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ไปลุยกันโอ้โหฝนตกหนักมาก ช่วงนี้ก็คือ ฝนตกแล้วก็น้ำป่าไหลหลากใช่ไหมคะทางขึ้นไร่ข้าวโพดก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเอารถขึ้นไม่ได้นะคะ ต้องเดินขึ้น แล้วก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่นะคะ ราคาเริ่ม drop ค่ะ มา เดี๋ยวจะเข้าตรงนี้นะคะ เข้าตรงนี้แล้วก็ไปข้างบนโน้นไปดูบนโน้นว่าจะมีเห็ดไหมเห็ดยังขึ้นอยู่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูบนนู้นพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยวต้อง ลอกตามซอกข้าวโพดไปค่ะ เดี๋ยวต้องเข้าตามซอกข้าวโพดไปไป ฝนตกหนักมากพี่ๆดู คือแบบสายฝนชุ่มฉ่ำมากอะ พอก่อนก็ได้โอเค มาค่ะพี่ๆเห็นไหมคะว่า คือตรงนี้จะมีเสียงน้ำดังนิดนึงนะคะแล้วจะบอกว่าคือตรงนี้เป็นแค่แบบแม่น้ำสายเก่านะคะก็คือช่วงฤดูร้อนจะไม่มีน้ำเลยนะคะอันนี้เป็นช่วงฤดูฝนน้ำก็จะไหลแบบนี้แล้วจะให้ดูความธรรมชาติโอ้โหแม่สายมากค่ะอันนี้เป็นน้ำจากเขานะคะไปเดี๋ยวขึ้นไปดูเห็ดกันเพราะว่าวันก่อนมาหาใช่ไหมคะเห็ดแก่แล้วแล้วก็เน่าไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าน้องที่แก่แล้วจะเป็นแบบว่า เชื้อเห็ดไหมแล้วเห็ดจะขึ้นอีกไหมนะคะไป มาค่ะทุกคนตามมาต้องลุยป่าลุยเขาแบบนี้เลยนะคะช่วงนี้ฤดูฝนอีกนี่โอ้โห คือจะบอกว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า ใช้เวลาระยะเวลามากนะคะ ไปค่ะตอนนี้ฝนลงหนักมากนะคะเหมือนแบบว่าลงเม็ดเล็กๆปล่อยๆแต่ว่าคือเรื่อยๆค่ะพี่ๆ เน่าไปแล้ว มาดูเห็ดค่ะพี่ๆมาดูเห็ดที่จุดเดิมนะคะ ไม่มีแล้วน้องเน่าหมดแล้วนะคะนี่ ดู ใกล้ๆรอบนี้น้องไม่ขึ้นแล้วค่ะ คือจะบอกว่าปีที่แล้วอ่ะพวกหนูเก็บได้ตั้ง 2-3 รอบไง แต่อันนี้ไม่มีแล้วดูค่ะ น้องเสียหมดเลยนี่ คือ ก็รู้นะคะว่าน้องอาจจะมาแค่รอบเดียวนะคะ แต่ว่า ก็คือปีที่แล้วอ่ะมาเก็บได้หลายรอบก็เลยมาดูเผื่อว่าจะมีแบบว่า ออกมาแล้วยังสวยๆยังไม่แตกนะคะ ก็เลยมาดู ซึ่งมาดูแน่ใจแล้วไม่มี ก็เดี๋ยวจะลงไปแล้วค่ะ เราจะบอกว่า ฝนตกขึ้นดอยมาหอบกินมากค่ะพี่ๆเหนื่อย เหนื่อยมาก ไม่มีแล้วเด้อ เสียมาละ ไป นี่ ไป เดี๋ยวลงไปกันค่ะพี่ๆเดี๋ยว ลงไปกัน ข้างล่างนะคะ แล้วก็ลงไปดูไปหาหนอนรถด่วนกันสักพักนึงนะคะ ว่าจะมีไหม ไป เดี๋ยวหาแว่นก่อนค่ะวันนี้ ทำแว่นหายที่นี่นะคะ อ๋อนี่ไง แว่นยังอยู่ นี่ค่ะพี่ๆวันนั้นมาแล้วก็ทำแว่นหายนะคะนี่ ยังอยู่ฝนตกไปหลายรอบนะคะ เดี๋ยวเก็บไปล้างแล้วก็ใช้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือไม่กี่บาทนะคะ ซื้อมากันแดดเพราะเป็นต้อลม ต้อเนื้อต้อลม ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวลงไปกัน นี่ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นบรรยากาศแถวบนดอยนะคะ ช่วงเช้านี้จะบอกว่าฝนตกนะคะ ฝนแอบตกไปแล้วก็คือจะบอกว่า ช่วงนี้คือแบบอากาศเย็นมากนะคะ เริ่มเข้าสู่แบบ ต้นเดือนแล้ว แต่ว่าบนดอยคือหนาวแล้วค่ะ โอ้โห อากาศเย็นมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ พี่ๆเดี๋ยวจะพามาดูการหารถด่วนนะคะ แล้วก็วิธีการหารถด่วนก็คือต้องดูปล้องที่สั้นกว่าปกตินะคะ ปกติน้องจะยาวใช่ไหมคะ อันนี้คือน้องสั้น ก็คือเดี๋ยวจะมาดูกันว่าตรงนี้มีไหมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาลุยกันค่ะ นี่ แล้วน้องหนามากค่ะทุกคน เฮ้ยไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มีนะคะ นี่ ตัดไปเลยนะคะ ถ้าน้องมีก็คือเปิดดูแค่นี้ก็จะเจอตัวน้องแล้วนะคะ นี่ก็ไม่มี ไม่มีเหมือนกันค่ะ นี่เปิดดูข้างในแล้วไม่มีเลยค่ะ มาดูใกล้ๆทุกคน อันนี้คือ ถ้าเปิดมาแค่นี้นะคะ การหารถด่วนวิธีก็คือเราจะเปิดแค่นี้ เพราะว่ายังไม่ต้องใช้กำลังเยอะในการตัดน้องทั้งต้นนะคะ เปิดแค่นี้ถ้าน้องมีน้องก็จะอยู่ข้างในนี้แหละค่ะ แล้วก็ดิ้นๆ แล้วมีดก็คือจะหลุดนะคะ นี่อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ ต้องหาต้นใหม่แล้วค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็โดนหาไปแล้ว แต่อันนี้เป็นของปีที่แล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้น้องยังไม่ย้ายขึ้นไปสูงหรือเปล่า ในนี้ก็ไม่มีเด้อ ไม่มีเดี๋ยวต้องหาต้นใหม่ค่ะพี่ๆ ตอนนี้คือ จะบอกว่าหาน้องไม่เจอนะคะ นี่มา เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันค่ะทุกคน
ตรงนี้
ต้นนี้เหรอ
อืม
มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวมาชมต้นนี้กัน เดี๋ยว จะบอกงี้มาดูใกล้ๆ อ๋อไม่มีค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ วิธีการเปิดก็คือเปิดแค่นี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นที่ไม่หนาเท่าไหร่ ถ้าไม่หนา ไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะตัดน้องลงมาดูว่ามีอันนี้ไหม อ๋อมีใยอยู่ มาค่ะ มาดูก่อนว่ามีด้วงไหม นี่ ไม่เจอเลยค่ะพี่ๆ ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ มา นี่ก็ไม่มีเด้อ ถ้าเจอนี่น้องจะกลิ้งๆอยู่ในนี้เลยค่ะ ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวดูต้นนี้นิดนึง ไม่มีเลยอะ นี่ค่ะทุกคนไม่มีเลย ถ้ามีน้องจะดิ้นอยู่ในนี้แหละค่ะพี่ๆ นี่ ไม่มีนะคะ เข้าไปข้างในไหม หยุดก่อนนะให้ค่อยๆทำมาค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะพามาเก็บมะกอกด้วยกันนี่ แล้วก็จะเอาไปทุบนะคะ มาดูใกล้ๆ นี่ ใส่ที่คีบใส่ถุงมืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุบแล้วก็ไปทำอาหารกิน คือจะบอกว่าช่วงนี้ราคาดีนะคะ มีคนเก็บไข่ด้วยนะคะ แต่ว่าแถวที่หนูอยู่มีไม่ค่อยเยอะนะคะ พี่ๆน้องจะมีแค่แบบนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้จะบอกว่าโชคดีมากนะคะ บังเอิญเจอเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าไปขึ้นดอยสูงๆก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ แถวบ้านหนู นี่ มา เดี๋ยวพามาเก็บมาดูกันค่ะ จะเอาไปทุบแล้วก็ทำอาหารกินนะคะ รสชาติน้องจะอร่อยอร่อย เป็นมะกอกป่านะคะ ต้องใช้ที่คีบกับถุงมือ เพราะว่าน้องแบบคมนะคะ มาดูใกล้ๆ น้องจะแบบว่าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแทงมือได้ แล้วก็แบบแทงแล้วเลือดจะออกได้นะคะ เดี๋ยวได้รับบาดเจ็บก็คือใช้อันนี้ เก็บไปเลยค่ะทุกคน บางเม็ดอ่ะ บางลูกอ่ะ พี่ๆเราเก็บมาแล้วเราเอาไปทุบอ่ะ น้องไม่ค่อยสวยนะคะ ก็คือเหมือนว่าข้างในน้องจะไม่มีอ่ะ แต่ว่าก็เอาไปทุบก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาแค่ที่สวยๆค่ะ มา วันนี้มาหาของป่าได้ของป่าเยอะเลยทุกคนนี่ค่ะพี่ๆได้เยอะแล้วดูมาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ถ้าเราไปไกลๆ อะ ไม่เก็บตรงนั้น เธอถ่าย ซูมใกล้ๆนะ ให้มันเห็นอะ ได้แล้ว นี่ให้ดูค่ะพี่ๆดู เยอะมากดู แป๊บเดียวเองแล้วระวังนะคะ เดี๋ยวทิ่มตัวค่ะ น้องหนักมาก แต่ก็คือจะบอกว่า <laughs> ถ้าเอาน้องไปทุบหนัง ทุบเปลือกออกหมดอะพี่ๆน้อยมาก หนูจะบอกว่า น่าจะแบบได้แค่เนี้ย น้อย มาค่ะทุกคน นี่เป็นผลงานของวันนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มัน ข้างบนอ่ะยังมีอยู่นะคะ แบบว่ายังมีแบบลงมาแต่ว่าดินสไลด์ก็คือขึ้นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็น้องก็จะแบบว่ามีหนามแล้วก็ทิ่มนะคะ ก็เลยเอานี้ไปทำกับข้าวแล้วก็ไปทำ ไปทุบแล้วก็ไปคั่วกิน โอ้โหน้องคมมากพี่ๆดู นี่น้องจะมีขั้วแบบนี้นะคะ น้องก็ตกมาทั้งขั้วแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าน้องมีน้ำหนักหนักนะคะ ตรงนี้ก็จะหักแล้วก็ตกมา นี่ถ้ามีขั้วแบบนี้ก็สบายกันหน่อยค่ะ จับแล้วก็ทุบ แต่ถ้าไม่มีขั้วแบบนี้ก็คือต้อง ใช้ที่คีบหรือว่าถุงมือที่ดีๆนะคะ ไปเดี๋ยวกลับกัน ไป ทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการทุบแล้วก็เอาน้องออกมาให้น้องเป็นกะลาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้พร้อมแล้ว เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์วันนี้จะใช้เป็นค้อนในการทุบนะคะ แต่ว่าต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าการน้องแตกนะคะ มา เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนี่ นี่ค่ะ ทุบแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ เราก็จะได้น้องเป็นกะลาแบบนี้ออกมานะคะ นี่น้องก็จะเป็นกะลาแบบนี้ ก็คือหนูจะบอกว่าได้แบบนี้อย่าคิดว่าเป็นงานง่ายค่ะ ที่เขาเอาไปขายแล้วราคาสูงนิดนึง เพราะอะไรรู้ไหมคะพี่ๆ เพราะว่าจะต้องเอาน้องไปคั่วอีกนะคะ ให้น้องมีกลิ่นหอมๆนะคะ รสชาติ texture ของน้องก็จะเหมือนแบบ แมคคาเดเมีย แล้วก็เกาลัดนะคะ นี่แบบนี้ก็คือต้องเอาน้องไปคั่วนะคะ ถึงจะมาทำอาหารได้ ถ้าการคั่วก็คือจะช่วยให้น้องอันนี้ค่ะ พี่ๆออกมาจากไอ้กะลาง่ายขึ้นค่ะ นี่ แบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ ดูค่ะทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะหาเงินแต่ละบาทค่ะ นี่ นี่ค่ะ ถ้าแบบ หนักมือไปนิดนึง หรือว่าเบามือก็น้องจะไม่ค่อยออก ถ้าหนักก็จะแตกนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ มา นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าหนักมือหรือว่าแบบ ลงน้ำหนักเยอะน้องก็จะแตกแบบนี้ค่ะ พี่ๆดู นี่ เพราะว่าอันนี้คือแบบยากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ดูค่ะนี่ ถ้าน้องแตกก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือข้างในน้องไม่มีนะคะ ซูมมานิดนึง นี่น้องข้างในไม่มีก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทุกคนคะ เดี๋ยวน้องอาจจะบอกว่า <laughs> อย่าคิดว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะได้กิน พอเราคั่วเสร็จเราจะต้องมาทุบน้องอีกค่ะ เพื่อที่จะเอาน้องออกมา เป็นงานยากเหมือนกันนะคะ ที่ราคาน้องค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ พอละ เอาไปชาร์จเลย อันนี้ทำไม่ดีอ่ะ อันนี้ทำมันจะแตกอ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือน้องทุบหนามออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วจะให้ดูว่าได้ปริมาณเยอะแค่ไหน พี่ๆดู น้อยมาก นี่ค่ะ ได้แค่นี้นะคะ นี่ ให้ชมค่ะ โอ้โห ได้แค่ถ้วยเดียวนะคะ ขนาดเอามาเต็มตะกร้าที่เปิดอะ ได้แค่นี้เอง แล้วจะให้ดูเปลือกของน้องเยอะมาก แบบเยอะอะ โอ้โห แล้วแบ่งมาอย่างหนักนะคะ หนักก็คืออันนี้อย่างเดียวนะคะ นี่ หนักก็คือที่เป็นหนามนี่พี่ๆดู บางลูกก็ใช้ไม่ได้นะคะ พี่ๆบางลูกก็คือน้องจะเป็นแบบนี้นี่ แบบไม่มีเนื้อมาด้วยค่ะ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ก็คือที่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปคั่วก่อนเลยนะคะ ทุกคน นี่ แล้วแบบหนักๆนิดนึงนะคะ ประมาณโล2โลได้ค่ะ ได้แค่นี้ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องก็จะได้ที่แล้วนะคะ เราจะบอกว่าทำนานมากค่ะพี่ๆ นี่ เดี๋ยวจะเอาน้องมาเทแล้วก็พักให้หายร้อนนะคะ พอเราทำน้องได้ที่น้องจะออกแบบดำๆนิดนึงแบบนี้นะคะ ก็คือรสชาติก็จะอร่อยขึ้นแล้วก็กรอบขึ้นนะคะนี่ พักให้เย็นนะคะ บางลูกก็จะแตกแบบนี้แล้วก็จะทำให้แกะง่ายขึ้นด้วยค่ะทุกคน พี่ๆ ตอนนี้เอาน้องไปคั่วอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูนี่ซูมมาใกล้ๆ คือจะบอกว่าวิธีการคั่วจะช่วยให้เราแกะน้องออกจากกะลาง่ายขึ้นนะคะ ก็เหมือนแมคคาเดเมียที่เราเอาไปคั่วนะคะ นี่ ถ้าเราคั่วก็จะทำให้เราแกะง่ายขึ้น แล้วก็จะบอกว่าพอคั่วแบบนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะ จะทำให้น้องมีกลิ่นที่หอมมากนะคะ หอมแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของ มะกอกป่าเลยนะคะ บางคนก็เห็นบอกว่าเรียกว่าเกาลัดป่าก็ได้นะคะ นี่แล้วจะบอกว่าเวลาทำเสร็จน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือที่เราแกะออกมาเห็นไหมคะว่าน้องจะแกะง่ายขึ้นก็คือไม่ต้องใช้แรงทุบเยอะมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูตอนแกะเป็นแบบนี้ให้เสร็จค่ะ อันนี้คือแค่นี้ค่ะ มาดูใกล้ๆ แล้วจะบอกว่าอันนี้คือที่แบบได้ที่เปิดอ่ะ1เปิดแล้วก็เต็มตะกร้าพี่ๆดูเหลือแค่นี้ เพราะเราเอาเปลือกของน้องออกหมดอ่ะ เหลือแค่ชั้นที่เป็นกะลากับผลที่กินได้จะเหลือแค่นี้เลยค่ะทุก มาค่ะพี่ๆ ตอนนี้จะบอกว่าทำทุบน้องออกมาจากกะลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่แล้วจะบอกว่าพี่ๆบางคนสงสัยว่าทำไมถึงแตกเป็นซีกๆนะคะ ก็คือน้องจะประกบกันแบบนี้นะคะ เป็นลูกนึงจะมี2ซีกที่ประกบกันเวลาเราทุบน้องออกมาจากกะลาเป็นธรรมชาติของน้องที่จะแบ่งมาเป็น2ซีกนะคะ แล้วจะบอกว่ามะกอกป่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะคะ พี่ๆ อย่างเช่นอันนี้ที่เป็นแบบว่ากะลาชั้นกะลาเนี้ยเอาไปก่อไฟทำกับข้าวได้ด้วยใช้ประโยชน์ได้คุ้มมากนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเอาไปทำน้ำพริกจิ้มผักหรือว่าจิ้มอะไรก็ได้นะคะ กินได้เหมือนกัน แล้วก็จะบอกว่า มะกอกป่าหรือว่าเกาลัดป่าเนี่ยเป็นอะไรที่ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ แถวบ้านคือออกไปหากันเยอะมากนะคะ แล้วที่ราคาสูงเพราะว่าพี่ๆคะจะบอกว่าโอ้โหเก็บแบบ 3-4 กระสอบแบบพี่ๆมาทำได้แบบ10โลอะไรเนี้ยน้อยมากนะคะ แล้วก็เอาไปขาย ซึ่งก็หารายได้ได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆคนไหนที่เพิ่งผ่านมาเห็นช่องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้ สนับสนุนโดยการไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ